สาวตัวแรกครับ 31,500 ตัวนี้ 32,500
38,000ครับ
38,000 พี่น้องครับอุ้ยงัวตัวนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ สำหรับเสาร์นี้ครับพี่จ่ามาอยู่หน้าคอกของพ่อท่อนครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ เสาร์นี้กับบรรยากาศครึมๆครับเหมือนฝนจะตกพี่น้องนะครับ ทางไทยอำนาจครับครึมเหมือนฝนจะตกครับ สำหรับเสาร์นี้ครับพ่อท่อนนะครับสีแบ่งปันงัว แม่สาว3ตัวพี่น้องงัวแม่ลูกโคมหนึ่งครับ เอาราคาเบาๆเลยนะครับ แม่สาว3ตัวมีตัวงามพี่น้องเปิดได้ค่าเบาๆนะครับกับปอทอนครับอยู่บ้านทวีผลพี่น้องนะครับ นี่ครับ เอางัวแม่สาวตัวแรกเลย นะครับงัวแม่สาววัย1 ปี 3 เดือนนะพอ
ครับ1 ปี 3 เดือนครับ
1 ปี 3 เดือนพี่น้องนะครับ ท้ายสูงอะไรพอ
125ครับ
125ครับพี่น้องครับท้ายสูง125บวกลบงัวปีกว่าๆนะครับนี่เป็นตาสร้างหลายพี่น้องอุ้ยสดใสงัวแม่สาว ตัวนี้ครับ พอท่อนเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
31,500ครับต่อรองได้
เปิดไว้ 31,500 ครับพี่น้องงัวตัวแรกครับ 31,500 ต่อรองไหนครับของท้ายสูง125ครับตัวสีแดงลำตัวยาวครับ ประกันตำหนิแล้วพอตัวแรกเนาะมุ้ยตำหนิ
ประกันตำนี้ครับ
ขาถกขาถอนครับ เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้องัวตัวแรก เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ นุ่มสีเต่าเนาะพอเนาะ
นมที่เต้าครับ
สีเต่าครับกลับมาทายง่อยพอเพิ่นนะครับ นี่ครับโค้งฮะโค้งหางกลมใหญ่พี่น้อง นิสัยดีป่ะพอ
นิสัยดีครับง่ว
<laughs> พี่น้องครับ
รูปได้บายได้
นี่ครับ 31,500ครับงัวสาวตัวแรก เป็นตะเลียงบ่พี่น้องงัวปีกว่าๆครับอนาคตกสิใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อพูนคุณให้จับ
ให้จับครับง่วเสียง
ลำตัวยาวพี่น้องครับมือเรื่องมี อ่ะเบื้องรายละเอียดใกล้ๆมัน หน้าตาครับเขาก็ไม่ได้ขึ้นอยู่หรอกงัวยังหน่อยอยู่งัวปีกว่า จมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงนะครับ บือลึงพี่น้องนมสีเต่าจีบเล็บงามนะครับ นิสัยดีพี่น้อง 31,500ครับผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคาเอา
นมสีเต้าครับนม
กับปะทอนนะครับ ก็หูเสร็จแล้วพอ
บายได้จกได้
<laughs> โอ้ครับพี่น้องเอา ว่าแม่สาวตัวแรกครับเปิดราคาเบาๆ ประกันตำนี้นะครับเนาะ
กันแบบนี้ครับว่า
สีงามครับพี่น้อง 31,500 ต่อรองได้นะครับ เป็นงัวเครื่องดำงัวปี3 เดือนท้ายสูง125บวกลบ นะครับนี่ไซดีบ้านผู้ใดมีงัวตัวเดียวครับ เอาไปเลี้ยงเล่นพี่น้องนะครับ เป็นห้องไว้ 31,500 ครับต่อรองได้เด้อนะครับ สดใสอยู่แล้วครับงัว ปีกว่าๆครับอนาคตก็สิใหญ่อีกเป็นอีกนะครับสดใสอยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับพลอยเบิ้งงัวตัวที่2บัดนี้ งัวตัวที่2ครับ ประกันขาถูกขาถอนครับงัวตัวแรก ยืนงามบ่พี่น้องงัวสาวสดใสอยู่แล้วครับคุณ อ่างลึกเด้อครับลำตัวยาวอ่างลึก ต่อไปครับเบิ้งงัวตัวที่2ครับบัดนี้ครับ เบิ้งงัวแม่สาวตัวที่2พี่น้องครับนี่ครับ ถ่ายสูง125นะพอเนาะคือกันนะครับเป็นงัวสาวปีเราพอปี 6 เดือน
ครับ 125 อยู่ ปี 7 เดือนครับตัวนี้อยู่นี่
ถ่ายสูง125บวกลบพี่น้องครับงัวแม่สาวอีกแล้วตัวที่2ครับ ตัวนี้ครับพอเปิดไปนะค่าเท่าไหร่ครับ
32,500ครับ
32,500ครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาว วัย1 ปี 6 เดือนครับ เพราะว่ามันขึ้นมาจากหมื่นนะครับ
3 มื้อนี่แหละครับเดี๋ยวนี้ลงแล้ว
ขึ้นมาได้3 มื้อแล้วแต่ว่าผสมเนาะ
<laughs> มันผสมครับ
ผสมบ่ทันพอมานะบอกกับพี่จาละ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วรอบแรกแล้วพี่น้องนี่ครับเป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อเพศสีดำพ่วงหางสีดำ นะครับประกันตำหนินะครับเนาะ
กันตามนี้ครับ
ขาถูกขาถอน
ถูกถอนประกัน
32,500พี่น้องครับนี่ เม็ดสีงามงวดนี้ครับสีแดงเข้ม สีแดงเข้มครับท้ายสูง125บวกลบครับเป็นงัวแม่สาว วัยประมาณปี6 เดือนปี7 เดือนนะพี่น้องนะครับ นมจากเต่าครับพอ
นมสีเต้าครับตัวนี้ไม่มีจริง
นมสีเต่า เป็นสัตว์มาแล้วนี่ครับ
จัดมาแล้วนี่3 มื้อนี้แหละครับ
เพิ่งลงมาบ้างเนาะพี่น้องเห็นบ่
ลงแล้ว แต่เอาหลอบไหมจัง
หาเอารอบใหม่เพราะเป็นหยังครับ ผสมบ่ทันพอมาครับผสมกระยานบ่ติด นะขวัญจับมองนางทับครับเม็ดสีดีงวดตัวนี้ครับ ถ่ายสูง125บวกลบงวดแม่สาวพี่น้องเปิดในราคาเบา32,500ต่อรองได้ครับ เม็ดสีงามทั่วตัวครับอ่างลึก นะครับบือลึงพี่น้องกีบเล็บงาม เบื้องหน้าตาบัดนี้นะครับหน้าตา
แต่นี่หูซอยนั่นแหละ
ครับมีหูฝั่งขวานะครับยังมาเล่นน้ำ
ไปแต่น้อยนะ หมุนหัวหมุนสวน
ฝั่งขวานะครับพี่น้องครับมันจะโดนน้ำมันจับอยู่ <laughs> เห็นไหมครับหูฝั่งขวา ขอบหูขีบหูสีดำ นะครับกีบเล็บงามงวดนี้ใส่ดีพี่น้องจับได้ใบได้ครับ 32,500ครับงวดตัวที่2แม่สาวอีกแล้วนะครับ สดใสเลยครับงวดแม่สาว งวดตัวสีงามครับสีแดงกับเข้มเลยพี่น้องนะครับรอบต่อไปสามารถเอาไปผสมได้เลยครับ สามารถเอาไปผสมได้เลยนะครับ งัวแม่สาวพี่น้องครับปี6 เดือนปี7 เดือนครับ ตัวที่2นะครับ พ่อทอนเพิ่นแบ่งปันนะครับเปิด 32,500 ครับ อยากมาเล่นน้ำสันเด้พี่น้อง งัวนิสัยดีนะงัวเขาเจ้า จับบ่อย มันก็เลยติดกับคนบอกยังไง
งัวปล่อยเลยบ่ได้ลามจักเทียเลย
อากาศเหมือนฝนจะตกนะพอมือเนาะ
แม่นครับ
เม็ดสีแดงเข้มพี่น้องงามๆตัวนี้ ผุ่นนอกครับควันจับมองนังทับ ถ่ายสูง125บวกลบครับเป็นสัตว์มาแล้ว3 มือ พามาแล้ว3 มือ ถ้าอีกประมาณ18 มือครับพี่น้องเอาไปผสมเอาบัดรอบต่อไป นะครับ
งาม
เป็นงัวบรามันดูผสมแล้วครับพี่น้อง บ่มีตำหนิอีหยังครับ มีตรงหูน้อยนึงนะครับหูน้อยนึง สำหรับงัวแม่สาวตัวที่2ครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อทอนครับต่อรองได้อยู่ดอกพี่น้องนะครับ เปิด 32,500 ราคาเบาๆต่อไปบัดนี้โอ้ คือนิ่งเทระบาทตัวนี้
นี่ได้ตัวนี้
ตัวนี้ถ่ายสูงเท่าไหร่ครับพ่อ ว่าแม่สาว วัย2 ปี ถ่ายสูง130ครับตัวนี้
130
130บ่พอ
แม่น
130บวกลบครับรายละเอียดพี่จ้าก็ถามก็พอเพิ่นละ บางทีพอเพิ่นก็จำบ่ได้130บวกลบครับงัวแม่สาววัย2
130 ครับ
ปีนะพอ
2 ปีครับ
ยังบ่ทันผสมครับตัวนี้
ผสมละเดือนกว่าละสมโตครับ
ผสมได้เดือนกว่าพี่น้องอุ้ยงัวตัวนี้ครับ นี่ครับ
สมแล้ว
ลำตัวยาว ลำตัวยาวแห้งพี่น้องแข้งขาใส่ได้เลยใหญ่เลย ถ่ายสูง130บวกลบครับตัวนี้ครับ พอท่อนเปิดในราคาเท่าไหร่ครับพอ
38,000ครับ
38,000พี่น้องครับอุ้ยงัวตัวนี้ครับ น่าสนใจครับ งัวแต่ละตัวงัวท่อน เปิดไป38,000ต่อรองไหนครับเป็นงัวแม่สาวพี่น้อง นี่ครับหน้าโหนกงามจมูกดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงครับ นิสัยดีพร้อมนะพอ
ใช่ดีครับตัวนี้จับไหลรูปไหล
กีบเล็บงามครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่
ไม้ได้
หูขนาด
หูแห้งหัวตัวนี้
ลำตัวยาวแห้งพี่น้องเบือลึงมี
ไม้ได้เบิด
เป็นงัวเครื่องดำ นะครับพูน
เดือนกว่าแล้วขึ้นว่าสิติดยุ่นแล้วเบิ่งทั้ง
<laughs> สมมาได้เดือนกว่าพี่น้องครับเอา
สมตัว
เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ นมมีติงบ่ครับพ่อ
นมมีติงหนึ่งซ้ำเม็ดบักขามนี่แหละครับ
นมสีเต่ามีติงฟังซ้ายครับ ซ้ายมือพี่จาด้วยครับ สำเม็ดบักขามนะครับ เพศสีดำ
โอ้หลายโหหลาย
38,000เนาะพอเนาะราคาห้อง
แม่นครับ38,000ราคา
งัวสดใสพี่น้องครับ ถ่ายสูง130บวกลบพุ่นแมงวันกับบินผ่านกล้องพี่จ้าวันนี้ กราบขออภัยนะ <laughs> ประกันค่าถูกค่าถอนนะพอเนาะ
ประกันครับ
งามครับพี่น้องงัวเลยงามสดใส งัวเครื่องดำนะครับ วัย2 ปีผสมได้เดือนกว่า เป็นตะหูจ้ะ <laughs> โอ้เป็นตะแพงนะพี่น้องมึงเนี่ย
หูแห้ง หูแห้งหูแห้ง
โอ้ยหูไร
เสื้อแม่ผู้เฒ่าเลี้ยงได้
ให้เด็กหน่อยผู้เฒ่าเลี้ยงได้เลย
ได้เบิด
จับชูหัวโชว์นะครับ
โอ้โห
หัวงามไปได้พี่น้องมันสด สำหรับครับงัวแม่สาวตัวที่3ครับพี่น้องนะครับ38,000ต่อรองได้ครับ งัวแม่สาววัย2 ปีครับผสมได้เดือนกว่าพี่น้องนะครับ นี่ครับสดใสนิสัยดีครับพี่น้องเป็นตะเลี่ยงเลยตัวนี้ นิสัยดีแห้ง นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาปอทอนครับโทรมาต่อรองราคาเอาพี่น้อง เป็นห้องไว้38,000ครับต่อรองได้เด้อนะครับมีรถรับส่ง ไก่โทรมาหาพร้อมรับ โทรมาหาพอไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจพี่น้องสำหรับงัวแม่สาวครับตัวที่3เนาะ ต่อไปเบิ่งงัวแม่ลูกครับบัดนี้
ว่าไม่ลูกครับ
ไปเบิ่งงัวแม่ลูกครับพี่น้อง ลูกขึ้นบัดงัวแม่ลูกลูกพอดีเลย นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะพอเนาะ
ทุกผู้ครับ
นี่ครับพี่น้องแม่เพิ่นถ่ายสูงเลยครับ
120ครับ
120บวกลบพี่น้องครับเป็นงัวไทยครับ งัวไทย แต่ว่าลูกเพิ่นงาม
ลูกก็สิสูงซ้ำกันล่ะ
<laughs> ลูกก็จะสูงซ้ำกันเลยพี่น้องลูกตัวเถิกครับ
แม่เพิ่นสมแล้วเด้อแม่เพิ่น
สมจักมือครับพอ
ไหวสมมาได้10 กว่ามื้อแล้วเด้อนี่
10 กว่ามือแล้วผสมเอง
ครับ 2 อาทิตย์ได้แล้วผสมโตครับผสมโต
ผสมโตด้วยเนาะ ของผู้ใดครับพ่อพันธุ์
ของกัน
ยังเครือป่ะ
ตัดพอนัดบัดยังเคลื่อนนะครับ
อ๋อไอ้นัดพ่อพันธุ์ไอ้นัดพี่น้อง
ครับครับ อาบะมันเพิ่น
เป็นงัว บรามันดำแดงหรือสีแดงมีหลายตัว
มีหลายตัวตัวนี้สมสีแดง
สีแดงมาโอเคครับตัวใหญ่สีแดงเพิ่น แม่ลูกโคมนี่ครับพ่อท่อนเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
38,000ครับ
38,000ครับพี่น้องโคมนี่38,000ต่อรองได้ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยถ่ายสูง120ครับพี่น้องเคยเป็นลูกจักโตนะครับ
3ที่สมนี่แหละครับ3ในท้องนี่
อ๋อเคยเป็นลูกกับ2โตนะครับแต่ติดกับตัวที่3ในท้องเด้อ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง หน้าตาครับจมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงครับกีบเล็บงามงัวไทย นะครับแต่ว่าลูกเพิ่นงาม ลูกเพิ่นเป็นสีดำแดงงามพี่น้องพูน นับลูกไส้ครับไก่สูงไก่ซ้ำแม่นั่นแหละ ไว้จักเดือนเนาะนี่ <laughs> นี่พี่น้อง
ประมาณ6-7 เดือนนี่ละ
6-7 เดือนนะครับเนาะ
ส่งลูกงาม
แสดงว่าเจ้าของเก่าเขาเจ้าบ่ค่อยสมบ่ค่อยสนใจมั้ง
มาสนใจน้ำงัว
<laughs> คือสมสา
น้ำสะ
นมสีเต่านะครับพี่น้องประกันตำนี้นะครับทั้งแม่ทั้งลูก
แบบนี้ครับ
ขาถกขาถอนครับก้าวทอนขวัญจับหมองนั่งทับนะครับ เพจเพิ่นเพจดำครับมีแดงหน่อยนึงข้างล่างนะครับ เพจดำอยู่ดอกพี่น้องนะครับ พ่วงหางสีดำครับแม่เพิ่น ตัวลูกเพิ่นงาม นี่ครับเพจสีดำเด้อนะครับ มีข้างเดมีแดงข้างล่างหน่อยนึงนะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหา พ่อทอนครับงัวแม่ลูก ลูกตัวผู้ลูกคนจะไปหาผู้สาวละ มือนี้ก็มาทายงัวให้ พ่อทอนพี่น้องนะครับ เพิ่นมีแบ่งปันงัวแม่สาวมีตัวงามพี่น้อง พี่จ่าจะพายางเบิ่งอีกรอบนึง นะครับยางเบิ่งอีกรอบนึงนี่ครับ สาวตัวแรกครับ 31,500 31,500ครับงัวแม่สาวตัวนี้พี่น้อง ถ่ายสูง125บวกลบครับ
เขาไปหาหน่อยมันติดกันขนาดโคมเขาบ่คาน
1 ปี 3 เดือนครับ สดใสงัวตัวพี่น้องงัวปีกว่า นี่ครับ ปีกว่าสดใสนิสัยดี นะครับเป็นงัวเครื่องดำ ตัวที่2ครับงัวแม่สาวอีกปี6เดือนตัวนี้ ถ่ายสูง120 125บวกลบนะครับ เม็ดสีใดตัวนี้ครับอ่างลึก เนื้อหนังใดงัวขึ้นมาแล้ว3 มือ แต่ว่ายังบ่ทันผสมพี่น้อง ตัวนี้ 32,500 เป็นงัวเครื่องดำสีงาม เม็ดสีงามทาอีก18 19มือครับเอาไปผสมได้เลยพี่น้อง เอาไปผสมได้เลยครับวันจับหมองนางทับงัวเครื่องดำ นี่หลักฐานการขึ้นพี่น้องเพจเพิ่น <laughs> น้ำยังเต็มอยู่เลยพี่น้องกำลังแห้งน้ำเพิ่นงัวเครื่องดำ งัวแม่สาวตัวที่2 32,500ตัวนี้แห้งงามพี่น้องบาทเนี่ยเอาใหญ่ขึ้นอีก ถ่ายสูง130ครับงัว2 ปี ผสมในเดือนกว่านิสัยดีตัวนี้ ดีทั้ง3ตัวแล้วนี่ ดีทั้ง3ตัว นะครับตัวนี้ 38,000ตัวนี้ 38,000เพิ่นอยากมาเล่นน้ำ นะครับงัวอยู่กับคนพี่น้อง งัวมันหูหลายเห็นบ่ 38,000ครับ ต่อไปงัวแม่ลูก 38,000ด้วยกันครับได้ไป2ตัวบัดนี้พี่น้อง ผู้ใดมัก แม่ลูกครับนี่ลูกเพิ่นดี แม่เพิ่นผสมแล้ว10 กว่ามือ ผสมโตมาครับ นี่พี่น้องลูกเพิ่นงามครับ ผู้ใดสนใจตัวใดกะโทรมาหาพ่อทอนนะครับเด้อ สำหรับเสาร์นี้ครับพี่จ่ากับพาพี่น้องมาเยี่ยมคอกงัวพ่อทอนครับเพิ่นสิแบ่งปันงัวหลายตัวเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม